สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ 21 มิถุนายนนะครับ 2566 ครับ ก็ตอนนี้ก็ถึงคิวตัวเองแล้วนะครับ เรื่องของสุขภาพนะครับ หลังจากที่อันนี้มาแชร์กันนะครับ ถ้าใครมีอาการลักษณะนี้นะ ผมมีอาการลักษณะคันผิวตามผิวหนังนะครับ มาเป็นพักๆ เวลามีการกดทับหรืออะไรอะเล่นแล้วก็เหงื่อออกง่ายนะครับ หิวน้ำบ่อยนะครับ หิวน้ำบ่อยแล้วก็จะปวดเมื่อยตามแขนตามขา แล้วก็ปวดแป๊บๆ ตามนิ้วนะครับ ตามตัวก็เป็นนะฮะ บางครั้งนะครับ จะแป๊บๆ เหมือนเข็มทิ่มอะ แบบแป๊บ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าไปซื้อไอ้ตัวยาอะไรนะ ปลายประสาทอักเสบอะมากินนะครับ ก็ไม่หายนะครับ ทีนี้ก็ไปลองซื้อยาอีกรอบนะครับ เขาก็แนะนำว่าพี่ลองตรวจเบาหวานดูไหมนะครับ เอะใจเลยครับ ก็เลยมาดูว่าอาการนะครับ อาการของคนแรกเริ่มนะ ที่จะมีน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ย เบาหวานเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ ตรงนี้นะครับ ผมนี่เข้าข่ายแบบเกินครึ่งหนึ่งนะครับ จากทุกรายการอะเกินครึ่งนะฮะ ผมก็เป็นมาพักหนึ่งแล้วนะ ก็หลายๆ เดือนแล้ว อาการมันแปลกๆ เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้สนใจนะครับ ทีนี้ก็เลยตัดสินใจนะครับ ไปลองเจาะที่นิ้ว มันจะมีเครื่องเจาะอยู่นะฮะ ไปเจาะ ก็เลยไปเจาะตรงอนามัยใกล้บ้านดูนะครับ เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้น ผลปรากฏว่านะครับ ผลน้ำตาลในเลือดออกมานะครับ 195 นะครับ 195 นะฮะ เขาบอกว่าถ้าเกิน 120 เนี่ย คือไม่ต้อง ให้ไม่เกิน 120 แต่ผมไป 195 เลย ซึ่งตอนนี้อายุประมาณ 40 แล้วกันนะครับ โอ้โห ตกใจเลยฮะ นี่ผมเป็นเบาหวานแล้วเหรอนี่ น่ากลัวเลยฮะ แต่โชคดีนะครับที่มาเป็นหลังที่ผมทำประกันสุขภาพไว้นานแล้วนะครับ อันนี้ก็ยังโอเคที่ยังมีประกันสุขภาพ ตอนนี้ก็จะไปที่โรงพยาบาลนะครับ เพื่อที่จะไปเจาะเลือดเข้าแล็บให้ชัดเจนเลยครับว่าเป็นจริงๆ ไหม แล้วให้หมอจ่ายยานะครับ อันนี้นะฮะ ก็มาแบ่งปันมาแชร์กันครับ ใครที่เป็นนะ คือโรคเบาหวานนี่ ผมไม่คิดเลยว่าผมจะ ยังทำใจไม่ได้อยู่เลยตอนนี้นะฮะ แต่ก็จะต้องปรับวิธีการกินนะครับ ต่อไปนี้นะครับ ต้องปรับการกินอย่างมากเลยทีเดียว เพราะผมไม่ชอบเลยโรคเบาหวานเนี่ย บางทีแบบอาการมันก็มีนะ พอดีผมเกาแบบพอมันคันเกาแผล มันก็เป็นแผลตามขา เอ๊ะ ผมก็แปลกใจแปลกๆ เหมือนกัน แล้วก็คันยิบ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 ตลอดเวลานะครับ อันนี้แบบ พอผมไปอ่านในเนี้ย อ่านในเนี้ยนะครับ ใครเป็นลักษณะนี้นะ รีบไปเจาะตรวจเลยนะครับ เจาะฟรีนะครับ เขามีตรวจฟรีนะครับ เขามีโครงการตรวจเบาหวานฟรีนะครับ ใช้สิทธิ์ 30 บาทนะครับ ที่ตามสิทธิ์เราเลยนะฮะ ไปเจาะฟรีนะครับ ยังไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้นะฮะ ผมก็ไปเจาะมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เลยตัดสินใจไปโรงพยาบาลใช้สิทธิ์ประกันดูนะครับ ขอบคุณครับ